ลูกจ้างทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย แต่ปรากฏว่านายจ้างเองเนี่ยหักค่าเสียหายออกจากค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด โดยที่ลูกจ้างไม่ได้ยินยอมด้วย นายจ้างมีสิทธิ์แค่ไหนยังไง เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ทนายกอล์ฟจากช่อง Just Law It กฎหมายง่ายนิดเดียวครับ วันนี้นะครับผมมีความรู้ที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นความรู้ตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่นายจ้างเองเนี่ยหักค่าเสียหายจากการที่ลูกจ้างเนี่ยทำให้นายจ้างเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ โดยหักเงินออกจากค่าจ้างทันที โดยที่ลูกจ้างเองไม่ได้รับความยินยอมด้วยเลยนะครับ ถามว่านายจ้างเองสามารถที่จะทำได้แค่ไหนยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาดูพรบคุ้มครองแรงงานก่อนนะครับ โดยในมาตรา 76 เนี่ยเป็นเรื่องที่ กำหนดไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการหักค่าเสียหายออกจากค่าจ้างของนายจ้างนะครับ มาตรา 76 เนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์ไว้เลยนะครับว่าห้ามมิให้นายจ้างเนี่ยหักค่าเสียหายออกจาก ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดเลยครับ เว้นแต่เป็นกรณีที่เป็นการหักเพื่อชดใช้ค่าเสียหายในกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยกระทำความผิดโดยจงใจนะครับ หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านายจ้างเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสามารถหักค่าจ้างในส่วนที่ลูกจ้างเองเนี่ยกระทำความผิดโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงได้ทันทีนะครับ เพราะว่ามาตรา 76 วงเล็บ 4 เองเนี่ยกำหนดไว้ว่าการที่จะหักค่าเสียหายโดยที่ หักออกจากค่าจ้างของลูกจ้างเลยเนี่ย จะต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่นายจ้างจะหักค่าเสียหายจากการที่ลูกจ้างเองเนี่ยทำให้นายจ้างเกิดความเสียหายนะครับหนึ่งเลยนะครับจะต้องเป็นกรณีที่ลูกจ้างเองจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงทำให้นายจ้างเนี่ยได้รับความเสียหายครับสองเลยนะครับลูกจ้างเนี่ยจะต้องให้ความยินยอมกับนายจ้างด้วยที่จะให้นายจ้างเนี่ยหักค่าเสียหายออกจากค่าจ้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้ผมก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับการหักค่าจ้างของนายจ้างนะครับ ว่าจะสามารถหักได้อะไรยังไงนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วครับแล้วได้ประโยชน์นะครับ เป็นกำลังใจง่ายๆเลยครับ แค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ